สวัสดีครับพี่น้องครับผมเจอกัน มุมเก่าอีกแล้วครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอตำลาวรวมเซียนเด้อครับพี่น้องตำลาวรวมเซียนครับพร้อมกับมาสรุปตัวเลขตัวเด่นตัวชนครับพี่น้องเนาะค่อยๆเบิ่งค่อยๆพิจารณาไปครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาว รวมเซียนนำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม
อืม
อาจารย์ขอนแก่นถิ่มบ่ได้เด้อครับพี่น้องเอามาให้เบิ่งถึงตำลาวนำ
ค่ะ มื้อนี้บ่จะสี่ศูนย์อยู่บ่เฒ่า
โอ้ยบ่แน่เด้อครับผมนี่เลขหาคู่นี่
อืม สี่ศูนย์
สี่หาไปแล้วครับผม
สี่ห้าไปแล้ว ลงปุ๊บ ไปลาวเลย
แม่น
ค่ะ คือจะงวด เอ่อ หนึ่งมีนาเนาะเฒ่า ไปลาวหมดเลย
ครับ
บ่มาเลย อย่าลืมนะค่ะท่านผู้ชมหกคู่นี่
ครับ เอามาที่แม่นางสุรินทร์ครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้เลขวินเพิ่นครับผมมี สองเก้าหนึ่งห้าหกเจ็ด สองเก้าหนึ่งห้าหกเจ็ด เลขติดบนล่างห้าหกเจ็ด วิ่งสี่กับแปดครับผม ในส่วนเลขสองตัวมีเก้าสี่สามสี่สองสี่ ศูนย์สี่ครับผม แล้วก็สามตัวบนสองห้าแปด เจ็ดหกสี่ เพิ่นให้สี่ตัวนำเด้อครับผมหนึ่งห้าหกเจ็ดสองแปด หนึ่งหกครับ
สี่ตัว โอ้กันมากนี่ สุดยอดเด้อเฒ่า
คุ้มเนาะ
อืม
พี่ประกายครับผมว่าหันลักลอยมาก งวดนี้ พี่ประกายวิ่งบนหนึ่งกับเก้าเป็นหลักสิบบน เน้นไปที่หนึ่ง หลักหน่วยหนึ่งสองเจ็ด สองตัวมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง เน้นหนึ่งหนึ่งและหนึ่งเจ็ด สามตัวมีห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด หลักร้อยสามกับห้าเน้นไปที่ห้าครับ เลขสิบล่างครับผมเจ็ดแปดเก้าเน้นเจ็ดกับแปดสองตัวล่างเจ็ดห้า แปดห้าและเก้าห้าครับ เซียนกระทุ่มแบนครับผมมีตัวใดครับพี่น้อง
เอา
เลขเด่นเพิ่น ศูนย์เก้าแปดครับผมศูนย์เก้าแปด นี่จะมาศูนย์สี่ขึ้นน้ำเสียว่า สามสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หก สามศูนย์เจ็ด สองตัวมีศูนย์ห้าด้วยครับผม สามเก้าสามแปด ศูนย์เก้า สี่เก้าและสี่แปดพิเศษสามสองครับผม ครับ นี่นะครับผม เซียนกระทุ่มแบน ว่างานเข้าห้าสี่ แม่แสงจันทร์ครับผม ตัวเด่นเพิ่นสี่กับแปดครับพี่น้องเนาะแยกกันไป ครับงวดนี้สี่กับเจ็ด สองตัวมีศูนย์สี่ครับผม สี่เจ็ด สี่สอง สี่แปด สี่เก้า ศูนย์เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าและแปดเก้าเลขวินครับผมเลขวินมีเจ็ดศูนย์สอง แปดสี่เก้าครับ ศูนย์สี่
มาแล้ว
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 <laughs> อาจารย์เอกครับผม อาจารย์เอก เด่นสองกับแปดและห้ากับหก ชุดประกบมีห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสามตัวเน้นครับผมสี่คู่นี้ ก็ล่องก็จะเป็นห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปดครับผม นี่นะครับพี่น้อง อาจารย์เอก คนภูเขาครับผม งวดนี้อย่าเผลอครับ ว่าหันห้ากับหกเข้าห้า งวดนี้หกกับห้าครับผม เน้นหก มีหกสี่หกเก้าหกศูนย์หกสาม แล้วก็ เลขติดบนล่างครับพี่น้องเนาะเลขติดบนล่างสิมี สองสามสี่ครับผม สองสามสี่ ต่อมาตำราพ่อกระนวลครับผม กอดข้อกันครับผมว่าหัน งวดนี้เด่นบนวิ่งเด่นบนล่างมีสูตรที่หนึ่ง สามกับสี่สูตรที่สอง หกกับเจ็ด หลักร้อยมีหก เจ็ด แปดครับผม หลักสิบหน่วยบนครับพี่น้องเนาะ ตั้งแต่กับไปลอยแต่ว่าเน้นสิบหน่วยคือเจ็ด แปด เก้าได้ครับผมครับ นี่ครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอครับผม ว่าหันเข้าห้างวดนี้มีห้าเจ็ดเก้าเน้นเก้ากับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามตัวเน้นครับผมแล้วก็จะมีตัวร่องสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ แล้วก็เลขติดบนล่างสามกับสี่ อาจารย์โคราชครับผม ว่าหันเขาแต่กำลังวันครับพี่น้องเนาะแปด
อืมวิ่งบ่ค่อยเข้าหรอกบ่เฒ่า
วิ่งก็ ครับหัวกระโดดครับ
อืม
วันนี้เด่นสอง สาม สี่ มีสองตัวมีสามศูนย์ สามเก้า สี่ศูนย์ สี่เก้า เน้นสามศูนย์ สี่ศูนย์แล้วก็หลักร้อย สามศูนย์หนึ่ง เน้นศูนย์ สามตัวมีศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์ สี่ศูนย์และ ห้า เก้าศูนย์ครับผม กำลังวันวันพุธ อาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะ ศูนย์กับเก้าครับผม ศูนย์กับเก้า สองตัวมีศูนย์ห้า เก้าห้า ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ เก้าสี่ เน้นศูนย์ห้า เก้าห้า และเก้าศูนย์ครับ
ศูนย์สี่มีอีกเท่ามึงเด้อ
ศูนย์สี่ก็เห็นหลายเนาะศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ครับลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับลองเบิ่ง เอาทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะพอลาดพร้าวลงไปแล้ว เด่นเดินดีครับผม ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ
นี่ของเก่าเนาะ
ครับ สามสำนักนี้ลงไปแล้วครับ
อืมเท่าอันใด
เดี๋ยวจะเอา
ตัวนี้เก่านี่
อ่า
อ๋อนี่
นี่ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่เฮ็ดไว้แต่ต่องวดเนาะ
แม่น
ถ้าเซียนเพิ่นมาค่ะ เอา
นี่ครับ
บ่มีหนึ่งเลยเถอะ
โอ้เพิ่นบ่พากันมีหนึ่งแม่น
โอ้ยผม
นึกว่าเลขจะอยู่ในแถวใต้เนาะ
ค่ะว่าหันกับเพิ่นวิ่นกันนี่ล่ะเถอะ
ครับน้ำเชื่อเราเอาพอไพบุญ กับแม่แสงจันทร์นั่นเพิ่นส้นๆตัวใดเนี่ย
พอไพบุญกับแม่แสงจันทร์
แม่น ตัวเด่นเป็นหกตัว
สี่ละที่หนึ่ง ชนกันเนาะ
แม่น
สี่ ศูนย์
แปด
แปด
เก้า
เก้า
โอ้สี่ศูนย์คือสิมาแห้งเลยครับพี่น้อง
หมดแล้วบ่เฒ่าเบิ่งดีๆเด้อ
หมดแล้ว ครับ แต่พอพี่บุญเพิ่นเด่นสี่พร้อมนะ
นั่นสี่นี่นี่นี่
นี่สี่วินเลย
สี่ศูนย์ เอาอยู่นี่ละเฒ่ามื้อแลงสี่แปด
<laughs> ก็ต้องนั่นหลาย
สี่เก้า
ครับ
แม่นบ่เฒ่า
แม่น
ศูนย์แปดตัวเก่ามาอยู่เด้เล่ามันสิเป็นจังซี่เนาะ ศูนย์นี่เท่าแปดเก้าเนี่ย
ศูนย์เก้าแปดเก้าเนาะ
นี่ประจำเลยช่วงเนี่ย
ครับ
ใส่มีแม่จับบ่อยู่ในนี่ นี่ได้เห็นบ่
แปดเก้าศูนย์สี่
พอไปบุญชนบ่
มี ชนเก้าแปด
นั่นเห็นบ่
เลขยอดฮิต
อืม เอาอันนี้มาอีก นี่คันสิวิ่นอยู่นี่เห็นบ่เก้าแปด
ครับ
สี่ศูนย์อยู่นี่นี่เอา นี่สี่ศูนย์คือน้ำเสียว่าเห็นบ่
เชื่อเบิ่งอาจารย์กระทุ่มแบนรูปบัด
อาจารย์กระทุ่มแบนเนาะ
ที่ว่าเพิ่นวิ่งดีๆแม่นๆเทียบใส่กันครับพี่น้องเนาะเพิ่นเคยเข้า
อืม อาจารย์กระทุ่มแบนเพิ่นมีศูนย์นั่น
อืมศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สี่ นี่แหละศูนย์เก้า
แม่น เอามาทางเดียวกันแหละครับผม
อืมศูนย์เก้าเพิ่นก็มีอีก
ครับ
เลขอยู่สีแดงนี่แน่ๆเลยเฒ่า คันสิส่วนอาจารย์ขอนแก่นต้องเป็นสี่ศูนย์
ที่ศูนย์เท่านั้น
อืม
เอาลองเบิ่ง
เก้าแปดอย่าลืมนะเฒ่ามันมาดูมากเลย
แม่น เก้าแปด
ศูนย์แปดคันว่ามาแล้วก็มาอีกเห็นบ่
สี่เก้าบางทีก็ระวังให้กัน
อืม
ครับ
เอา
เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับเพื่อว่ามาตามที่ได้ วิเคราะห์กันก็ถือว่า ได้เฮกันแล้วครับพี่น้องในมื้อแลงนี้ก็จะลืมเด้อครับผมเลข ชุด ของอาจารย์ขอนแก่นครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้ก็เอามาสรุปให้พี่น้องซี่เบิ้งครับพร้อมกับตัวเด่นตัวชนครับผมที่เพิ่นเขา หรือว่าเพิ่นเลขตัวเด่นเขาครับพี่น้องเนาะเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ้งไปนำกันครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับในงวดวันที่สิบเก้ามีนาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ